ฉันจำได้ วันนั้นฝนตกหนักมาก ฉันตัวสั่นไปหมด อยู่ในกล่องกระดาษใบเก่าๆที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ฉันยังเป็นแค่ลูกแมวตัวน้อยๆ ขนปุยสีขาวเลอะโคลน ฉันร้องเหมียวเหมียว หวังว่าจะมีใครสักคนเปิดประตูออกมา เหมียว เหมียว เสียงฉันคงเบาเกินไป ฉันจำได้ว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มฉันขึ้นมา เธอบอกว่า แม่คะ แมว แมวถูกทิ้งค่ะ ฉันดีใจมาก คิดว่าชีวิตฉันกำลังจะดีขึ้นแล้ว แต่แม่ของเธอบอกว่า ไม่ได้นะลูก เราเลี้ยงไม่ได้จริงๆ เด็กผู้หญิงคนนั้นกอดฉันแน่น น้ำตาไหลอาบขนฉัน หนูอยากเลี้ยงเขา สุดท้ายพวกเขาวางฉันกลับลงในกล่อง ฉันได้ยินเสียงประตูบ้านปิดลง ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบดับมืด ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงทิ้งฉัน ฉันทำอะไรผิดหรอ ฉันแค่อยากมีบ้าน อยากมีใครสักคนให้กอด อยากมีใครสักคนรักฉัน แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังหวังว่า สักวันหนึ่งจะมีใครสักคนมองเห็นคุณค่าในตัวฉัน และมอบความรักให้ฉันอย่างที่ฉันควรจะได้รับ เพราะการถูกทิ้งมันเจ็บปวดกว่าที่ใครจะจินตนาการได้